แล้วก็ตัวที่ใช้กันน่าจะบ่อยอยู่นะครับ ก็คือ NFMA 55 ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ผมจะให้ทำในแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ใช้ดอกจานใช้เครื่องหมายบวกได้เหมือนตัว 46 แล้วก็ได้เหมือนตัวปัจจุบันเนาะ เปิดปึ๊บๆเลยนะ อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าคนใช้ใน terminal ปัจจุบันนะครับ เวลาคุณใส่ช่องรหัสงบประมาณคุณใส่ดอกจันอย่างเงี้ย หรือใส่แค่เนี้ยไม่ได้นะ มันจะมีข้อมูลเหมือนเงินนอกโผล่มาแปลกๆใช่ไหมเป็นรหัสงบประมาณ 5 หลักนะครับ แต่ตอนนี้เรามีการ config ของตัว New GF แล้วตัดข้อมูลตรงนั้นทิ้งแล้ว เพราะฉะนั้นใส่วิธีนี้ก็ได้ แต่ถ้ากลับไปใช้งานใน 55 เนาะใส่ใน 55 ที่ทำงานนะครับ ก็ใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะไม่โชว์รหัสงบประมาณที่เป็นรหัสหน่วยงาน 5 หลักขึ้นมา ก็คือรหัสหน่วยงาน 5 หลักตามด้วยบวก 2 ตัวนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเงื่อนไขตรงนี้คือขึ้นต้นด้วยรหัสหน่วยงาน แล้วก็มีหลักที่ 6 กับหลักที่ 7 ด้วย แต่จะเป็นตัวอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลแปลกๆที่เป็นเหมือนข้อมูลของเงินนอกอ่ะ มันจะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ แต่ตัว New GF ไม่ต้องนะ New GF ใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือ NFMA 55 นะ 55 มีจุดแตกต่างเพิ่มขึ้นก็คือ 1 นะครับ รายการผูกพันผมเอามาวางข้างนอกให้ด้วยนะครับ ปกติต้องดิวนะ ดิวเข้าไป ดิวเข้าไป ดิวไม่ได้ ดิวเข้าไป ดิวเข้าไปในงบประมาณ ยังเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราดิวเข้าไปในงบประมาณนะครับ เราจะเจอช่องยอดใช้งบประมาณ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน ไปดู PowerPoint นะครับ เวลาตัว 55 ครับ เราดิวเข้าไปในงบประมาณนะครับ ปึ้ง มันจะดูเป็นรายรายการเนาะ ก็จะโชว์ยอดช่องยอดใช้งบประมาณจาก 1 ช่องจะแตก เมื่อก่อนแตกเป็น 4 เมื่อก่อนแตกเป็น 3 ตอนนี้แตกเป็น 4 ช่อง ก็คือมีเรื่องของเบิกแทนเข้ามาด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้ตอนเที่ยงก็มีคำถามเรื่องเบิกแทน หลายๆท่านก็อาจจะสับสนว่าไอ้เบิกแทนที่โชว์เลขตรงนี้นะครับ มันโชว์เลขอะไรนะครับ แล้วเราเป็นผู้เบิกแทนหรือเราเป็นเจ้าของงบ อันนี้คือโชว์ในตอนที่เราเป็นเจ้าของงบนะ คือเมื่อก่อนเวลาเราทำเบิกแทนนะครับ เราทำเบิกแทนเราจะไม่เห็นเลยนะว่าเงินที่เราทำเบิกแทนมาโชว์ในรายงบประมาณหายไปกี่บาทนะครับ จะเห็นมันหายก็ต่อเมื่อกรมบัญชีกลางอนุมัติแล้ว แล้วโยกเงินของเราไปให้ผู้เบิกแทนแล้ว อันนั้นเงินหายไปเลยนะครับ แต่ขานี้นะครับ เนื่องจากว่า process ของเบิกแทนมันมีการเปลี่ยนนิดนึง ก็คือมีการเพิ่ม process ของการยืนยันการทำข้อมูลมา พอเราทำข้อมูลเบิกแทนแล้ว เราต้องยืนยันด้วยนะครับ พอยืนยันปุ๊บ ยอดมันจะมาค้างนี้นะครับ ยอดมันจะมาค้างนี้นะครับ หมายความว่าคุณมีการจองเงินเพื่อไปใช้ในการทำเบิกแทนให้ใครก็ไม่รู้ ต้องดิวเข้าไปดูเด็กด็อกเบิกแทนนะ มีการจองไว้ทำเบิกแทนเนี่ย 202,499 บาทจุด99 สตางค์นะครับ ถ้ากรมบัญชีกลางทำการอนุมัติแล้วนะครับ อนุมัติยอดเบิกแทนนะ กรมบัญชีกลางก็จะโอนงบประมาณของเราไปให้ผู้เบิก ยอดตรงนี้มันก็จะหายไป ยอดงบประมาณตรงนี้ก็จะหายไปเช่นเดียวกัน เท่ากับยอดที่เราทำเบิกแทน นะครับส่วนเรื่องการติดตามเรื่องผลการใช้เบิกแทนกันนะครับยังใช้รายงานของฝั่งเบิกแทนทั้งสิ้น ตัวนี้ทำให้เห็นเพราะว่าผมมันมีความกังวลนะครับคุยกับทีมเนาะว่าตอนที่เรามีการจองงบประมาณการทำเบิกแทนต้องเป็นการจองงบประมาณเหมือนกับการทำ PO หรือการทำเอกสารสำรองเงินพอมีการจองเราควรจะให้ user เห็นว่างบประมาณที่คุณมีอยู่ทั้งหมดมีทั้งสิ้นเท่าไหร่และถูกใช้ไปในเรื่องใดบ้างนะครับมันจะได้บริหารจัดการได้ดีกว่าเดิมนะครับก็เลยเป็นที่มาของไอ้ช่องนี้เนาะเพราะฉะนั้นดิวก็ไปดูได้เป็นช่องของฝั่ง เจ้าของงบนะครับถ้าเราเป็นผู้เบิกเราจะเห็นยังไงเราไม่เห็นในรหัสนี้นะเพราะรหัสนี้ไม่ใช่รหัสงบประมาณเบิกแทนนะครับเราจะเห็นเบิกแทนก็ต่อเมื่อ รหัสงบประมาณต้องเป็นโครงสร้างของเบิกแทนด้วยก็คือหลักที่13นะครับ ใช่ไหม13คือเลขเนี่ยตรงศูนย์ตรงนี้นี่มันเป็นเลขศูนย์คืองบปกติ ถ้าเราเป็นผู้เบิกแทนนะเราก็ต้องดูรหัสงบประมาณที่ตรงนี้ไม่ใช่เลขศูนย์นะครับนั่นคือฝั่งของงบเบิกแทนกัน ในออนไลน์คุณนัชนันถามว่าระบบออนไลน์เข้าลิงก์ GF ตรงไหนน่าจะมีให้ในไลน์ไหมครับกลุ่มไลน์เขาจะมีแจ้งลิงก์นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ให้เข้านะครับ ลองถามในกลุ่มไลน์ดูนะ ครับ คราวนี้ในแบบฝึกหัดของตัว NFMA55 นะที่ใช้รายงานตัวนี้ในการตอบนะครับไส้ในเหมือนกับตัว 46 นะมันมาจากหน้าเดียวกันนะครับเราคลิกไปในงบประมาณก็จะเจอ transaction ที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณโอนงบดึงงบกลับจัดสรรงบประมาณการยกยอดนะครับจะโชว์ในหน้านี้นะครับ เรื่องของหน้าของการสำรองเงินถ้าดิวดาวเข้าไปได้คุณก็จะเห็นว่าคุณทำเรื่องของสำรองเงินเข้ามามีอะไรบ้างมียกยอดไปมีสร้างสำรองเงินมียกเลิกสำรองเงินนะครับเหมือนเดิมเลยสิ่งที่แตกต่างก็คือถ้าสังเกตนะครับเลขที่เอกสารสำรองเงินเปลี่ยน เมื่อก่อนถ้าเป็นสำรองเงินแบบไม่มีหนี้จะขึ้นต้นด้วย1ใช่ไหมฮะสำรองเงินแบบมีสัญญาแบบมีหนี้ CX หรือ CK จะขึ้นต้นด้วย3เป็นต้นตอนนี้เราเปลี่ยนก็คือเราเอา doc type มาแปะหน้าเลขที่สำรองเงินเลยนะครับ ถ้าเป็น doc CF ซึ่งไม่มีให้สร้างนะแต่ doc type นี้ยังมีอยู่ในระบบนะครับแต่ว่ากฎหมายไม่ได้ให้สร้างสำรองเงินแบบไม่มีหนี้แล้วนะครับแต่นี่คือตัวอย่างนะ doc type เลขที่เอกสารจะขึ้นต้นด้วย doc type มาเลยคือ CF ถ้าเป็น CX คุณสร้างสำรองเงินประเภท CX ก็ขึ้นด้วย CX การสับสนตอนเวลาเรากฎหมายเราบอกว่า หลักเกณฑ์ในรอบนี้ให้สร้างสำรองเงินประเภท CX เท่านั้นแล้วเวลาเราสร้างเราจำไม่ได้เราจำได้แต่เลขนะครับลืมดู doc type สร้างผิดเป็น CK ก็มีเพราะฉะนั้นเอาขึ้นเป็นเลขให้เลยเพราะว่าเวลาเราดูเรารู้เลยอ๋อโอเคเราสร้างผิดมันไม่ใช่ CX นะมันเป็น CK นะครับแล้วก็มีรหัสต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบงบประมาณทั่วไปรหัสงบประมาณแหล่งเงิน หน่วยรับงบ วันที่ผ่านรายการต้นแบบ ลดลงยกเลิกยกยอดนะครับ พวกนี้เราเคยดูกันไหม ไอคอลัมน์เนี้ย เคยดูปะ ผมดูแล้วผมงง คือมันต้องใช้เวลาในการดูนะครับ มันไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องไหนก็ตาม มันจะใช้คำว่าต้นแบบ ทุกเรื่องไอ้ตรงนี้มันจะมีในเรื่องของสำรองเงิน PO เบิกจ่าย เบิกแทนก็จะมีนะครับ เวลาเราเจอคำว่าต้นแบบ นะครับ เราก็ต้องดูว่าต้นแบบนี้อยู่ในช่องไหน ถ้าต้นแบบนี้อยู่ในช่องของข้อมูลสำรองเงิน มันหมายถึงการสร้างสำรองเงิน ถ้าต้นแบบไปอยู่ในช่องของ PO คือการสร้าง PO นะครับ เป็นบรรทัดที่มีการสร้าง มีการจองงบประมาณ ต้นแบบนั้นอยู่ในเรื่องของเบิกจ่ายก็คือเป็นการสร้าง เอกสารขอเบิกนะครับ พอมันเป็นเรื่องของสมมุติยกยอดก็ตามชื่อเลยยกยอด หรือมันมีการลดลง ลดลงอยู่ในเรื่องของงบสำรองเงินก็คือเป็นการลดยอดสำรองเงินเป็นต้น หรือยกเลิก ยกเลิกอยู่ในเรื่องสำรองเงินคือยกเลิกเอกสารสำรองเงิน นะครับ ประมาณนี้เนาะแต่ไงเดี๋ยวดูรายละเอียดตรงคู่มือที่ผมออกไปอีกทีแล้วกันนะ ผมจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนที่สุดนะครับ เรื่องใบสั่งช่องใบสั่งซื้อสัญญา ก็จะมีเรื่องของเลขที่เอกสาร PO มีเรื่องรหัสบัญชีแยกประเภทที่บันทึกเข้ามาตอนสร้าง PO แล้วก็รหัสต่างๆของระบบงบประมาณรวมถึงกิจกรรมหลัก นะครับที่ใช้ในการบันทึกนะครับ อันนี้คือตัวอย่างกิจกรรมหลักแบบ 17 หลักนะครับ อันนี้เป็นกรณีเงินในนะแล้วก็เนี่ยมีพวกต้นแบบ ลดลงการเปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนกันเลยนะครับ ต้นแบบก็คือการสร้าง PO เนาะ นะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าเรื่องของการเบิกนะครับ เมื่อก่อนเราดิวได้นะจำได้ใช่ไหมดิวในเนี่ยเลขที่เอกสารปุ๊บมันก็ไปคลี่เอกสารเบิกดิวในเลข PO ปุ๊บมันก็ไปดูในหน้า PO ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ตามที่เกริ่นไว้ในตอนเช้านะครับ ยังทำไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องของเบิกแทนนี่ก็คือเลขที่เอกสารเบิกแทนนะครับ ที่เราที่เป็นฝั่งเจ้าของงบมีการสร้างเอาไว้นะครับ แต่ยังไงก็ยังมีรายงานเบิกแทนเหมือนเดิมนะ3ตัวให้เราเข้าไปใช้บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเบิกแทนกันของเราได้นะครับ